โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการปา smoke ในด่าน Mirage เป็นการปา smoke จุดที่คิดว่าสำคัญนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็ในการฝึกเนี่ยไม่ยากมากครับ คิดว่านะ โอเค จุดแรกก็จะเป็นในส่วนของ Site A ครับ เป็นการปิดในส่วนของ CT ให้มาจุดนี้ ตรงเสานี้ทำการยืนชี้จุดดำอันนี้ครับ แล้วก็เล็งแท่งไม้นี้ตรงกลาง กดค้างโดดปา จะปิดในส่วนของ CT เนี่ยมิดเลย ต่อไปก็เป็นในส่วนของตรง Stair ให้มาจุดนี้ครับ ตรงเสาประตูนี้ด้านขวา ทำการยืนชิดตรงกลาง แล้วก็เล็งจุดนี้ แล้วก็เลื่อนซ้ายครับหน่อยหนึ่ง ให้กดค้างครับโดดปา จุดนี้มีข้อเสียคือ smoke เนี่ยมันเดินทางช้าครับ ในการใช้งานจริง ต่อไปก็เป็นในส่วนของตรงนี้ หน้า Connect ให้มาที่เดิม ตรงบริเวณนี้ แล้วก็เล็งจุดนี้ครับสีดำ ตรงกลาง กดค้างครับโดดปา ลงแหล่ง พักชมโฆษณาแป๊บหนึ่ง Skinsmonkey เป็นเว็บในการเทรดสกินอัตโนมัติ มีสกินให้เลือกแบบเบิ่มๆ มีการ support ตลอด 24 ชั่วโมง โดยการใช้โค้ด HozasG จะได้รับโบนัสการเทรดครั้งแรก ฟรี สูงสุด 5 ดอลลาร์ และการเติมเงินจะได้เพิ่มเติมอีก 5%สำหรับสายฟรียังมีการจัดสกินประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน และการทำภารกิจเพื่อรับเงินไปใช้ในการเทรด สนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเค กลับมาต่อกันที่ในส่วนของตรงกลาง mid จะมีจุดตรงนี้ Connect Window แล้วก็ B Short จุดแรกจะเป็นตรง Connect ครับ ให้มาด้านขวาบริเวณนี้ ถังขยะ ชิดมุม ทำการเล็งไปที่ตรงนี้ ขวาล่างครับของพรม ขั้นแรก กดค้างครับโดดปา smoke นี้ก็ปิดในส่วนของ Connect เนี่ย มิดเลยต่อไปก็เป็นในส่วนของ Windows หน้าต่าง ให้มาที่บริเวณนี้ ที่เดิมครับ ด้านซ้าย ยืนชิด แล้วก็เล็งจุดนี้ครับ ในการปาก็ให้กดปุ่ม D Space Bar และปล่อยระเบิดครับ โอเค ลงแหล่ง ต่อไปก็เป็นในส่วนของตรง B short มาตรงนี้ครับ ด้านขวา ยืนชิด แล้วก็เล็งจุดนี้ ให้กดค้างครับโดดปา โอเค ต่อไปก็เป็นการปาบุก B ซึ่งจะมี 3 จุดครับ บริเวณนี้ B short ตรงหน้าต่าง แล้วก็ประตู จุดแรกเป็นประตูครับ ตรงนี้ยืนชิด แล้วก็เล็งจุดนี้ครับ มุมบนสุด กดค้างโดดปา ต่อไปก็เป็นในส่วนของประตูครับ ในการปาก็มาที่เดิม ชิดมุม แล้วก็เล็งหน้าต่างแผ่นนี้ครับ แผ่นที่ 2 ตรงกลาง กดค้างโดดปา โอเค ต่อไปก็เป็นบริเวณ B short ที่เดิมครับ ทำการชิดมุม แล้วก็เล็งจุดนี้ มุมขอบตึกครับ ซ้ายล่าง ทำการกดค้างครับ ปาปกติ ปล่อยเลย โอเคก็ประมาณนี้ครับ มีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ